sub กี่คนตอนนี้ร้อยแปดสิบเอ็ดคนครับอีกสิบเก้าคนจะสองร้อยแล้วโหดีใจมากเลยนะ go to สองร้อย sub ค่อนข้างเยอะนะเป็น support ที่ค่อนข้างเยอะมากครับสำหรับผมแล้ว
ตรงกลาง
พิกัดอะไรนะพิกัดอะไรนะ
กลางน้ำอ่ะเหรอ
E สาม
E สามเหรอ
E P P
อย่าเข้าเอาโพสนะ
คุณไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกเนี่ย
ก็บ้าน
เฮ้ยมีคนทำแคมป์เข้าบ้านเรามีคนทำแคมป์เข้าบ้านเรามีคนทำแคมป์เข้าบ้านเรา
ปล่อยมันตัวป่วนตัวป่วนตัวป่วน
ใช่เหรอ
นี่ตัวป่วน
สักครู่มาตุ๊บตับอีกนะฮาอีกเอาแม่งเลยเปล่า
โดดมันจะโดดโดด
มันจะโดดอ๋อมันสร้างแคมป์เพื่อจะโดด เออมันก็ใจสู้เนอะ ไปเราปล่อยไปปล่อยไปถ้ามันเปิดตุ๊บตับเดี๋ยวค่อยลงไปยิงกระบาลมัน หยอดเล่นครับไม่มีใครหล่อใช่ <laughs> ไหมไม่มีใครหล่อถ้าผมแล้วก็ไม่มีใครหล่อผมด้วยนะผมอาจจะไม่หล่อเหมือนคนอื่นแต่ผมจะไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อนะครับ งงไหม ไอ้ที่ผมก็ยังงงเลยนะ มัน drop ยางยังไม่ drop หรอกมั้ง drop ก็มีคนเอาแล้วใช่ไหมมีคนวิ่งอยู่สบายใจน่ะ เราไปขึ้นเอาเรียกป่ะล่ะ ตัวนี้ รันไซเปล่า
รันไซมัน หนาขึ้นนะบอกนะ
อะไรนะ
แซมเยอะขึ้นอ่ะ
แซมเยอะขึ้นก็เราขึ้นจากด้านข้างไงไม่ได้เหรอ
มันแก้หมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
นะขี่ฮอขึ้นได้
ได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้มีทางขึ้น
ขี่ฮอแบบเดินไว้จากข้างหลังตรงรถอ่ะ
ไม่ใช่ต้องเข้าข้างหน้าเลย
เขาจังไหนเหรอมันดิ ไปออยก็ได้งั้นเรา
มาจากข้างหน้า
บินฟ้าไม่ค่อยได้แล้วตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเนี่ยชีวิตบัดซบมากเลย
เออว่ะแซมข้างหลังออกไปแล้วเจม
แล้วเราจะขึ้นยังไงอะตอนงั้นนะ
ก็ลองดูพี่ไม่ลองไม่รู้ ยังไม่มีใครเคยลอง
ทางเดียวคือเจมก็พุ่งไปแบบเต็มที่อ่ะ
ถ้าผมแบบสไลด์ขึ้นจากด้านหลังไม่ได้เหรอ เหมือนเดิมอ่ะ แถวนี้เถื่อนเราไปเหอะแถวนี้เถื่อนว่ะแถวนี้เถื่อนว่ะแถวนี้เถื่อนเกินแถวนี้เถื่อนเกินไปเถอะไปเถอะ งั้นเราก็ฟาร์มได้แค่โดมกับออยเงี้ย
เราได้โดมอย่างเดียว
โอ้
ออยก็ต้องใช้กัน
คนในเซิร์ฟแม่งพูดเยอะเลย ออยใหญ่ไงโรนิน คุณเห็นไหมล่ะออยใหญ่น่ะ
ใหญ่ก็ต้องการ
วันนี้โกบัสครับวันนี้มาเร็วตัดผมสว่างเลย นี่ว่าจะออกไปเที่ยวเกาะสมุยใช่ไหมเขาเปิดแล้วเหรอฮะเดี๋ยวนี้เขาเปิดหรือยังรอโควิดหายหมดเราจะได้กลับไปเที่ยวกันทุกคน ผมจะ sub คนที่สองร้อยใช่ไหมเอองั้นตอนนี้ร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกสวัสดีพี่ห้าตันวาครับสวัสดีคุณเจนะครับสวัสดีพี่โชตินันครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่ได้ยกมือไหว้นะขับฮออยู่นะครับ กดดาวสนับสนุนได้นะครับเดือนนี้ขอบคุณ top ดาวด้วยอันดับที่หนึ่งเป็นพี่วิทย์วงอยู่นะครับ อันดับที่หนึ่งอ่าหกหมื่นหนึ่งร้อยดาวเป็นจำนวนดาวที่ค่อนข้างเยอะมากเยอะมากจริงฮะสำหรับอ่า top ดาวอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สี่นะครับผมมีเสื้อ ซกเล็กทีวีส่งให้เนอะ ถ้าอยากดูว่าเสื้อหน้าตาเป็นไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนอื่นใครที่เอารูปโปรใส่เสื้อซกเล็กคอมเมนต์หน่อยเนี่ยใครที่รูปโปรใส่เสื้อซกเล็กคอมเมนต์หน่อยเนี่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ป๊อดพี่โชตินัน support เดือนที่เก้าขอบคุณมากครับพี่โอ้โหบินกันว่อนเซิร์ฟแล้วคนในเซิร์ฟสองร้อยอะครับตอนเนี้ยสองร้อยคนนี่คืออยู่กันไม่สุขเลยนะยิงกันหุ่นแบบตะไม้มากอะฮะ ขอบคุณพี่โชตินัน support เดือนที่เก้าด้วยนะครับน้องขอบคุณมากครับพี่แต่น้องยกมือไหว้ไม่ได้น้องขับมออยู่ เราจะเป็นยังไงเนี่ยผมพาพี่โฉบกันนะ
เจมเราจะตั้งค่าแบบนี้แหละ stream ให้มันเป็นแบบเห็นเดือนอ่ะของเจมเป็นเห็นเดือนปะ
เห็นเดือนคืออะไรอะ
ของคน sub อะ แบบคน sub เดือนไหมอะ support อะต่อเดือนอะมันจะบอกปะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกมันจะบอกเฉพาะของเรา
จะเมาใช่ไหม
มันจะบอกเฉพาะของเราเท่านั้นคน sub ไม่บอก เครื่องหมายตกใจไงเครื่องหมายตกใจตามด้วยคำว่า support age มันจะบอกอยู่ พิมพ์เครื่องหมายตกใจตามด้วยคำว่า support age มันจะบอกว่า sub กี่เดือนแล้ว อันนี้มีคนอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่มีคนมีคนมีคนปะ
ตรงไหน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 
ไม่มีไม่มีไม่มีจอดได้จอดได้จอดได้
อ่าเดี๋ยวคุณผมปล่อยคุณบินผมปล่อยคุณก่อนคุณลงดาดฟ้าก่อนแล้วคุณเคลียร์ ไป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 
หลายตัวหลายตัวเจม
มันยิง เอ พี ห้า มันเล่น เอ พี ห้า มันกระจอกมันกระจอกหาเอาหา เดี๋ยวผมบินวนหาก่อนถ้ามันยิงคุณรอรอรอเดี๋ยวบินวนหาให้เจอแล้วกระโดดอยู่ฝั่งซ้ายมือผมขวามือคุณเห็นไหมว่าตรงนั้นแหละยิงเลย เอ พี ห้า ฟรีเปลี่ยนแม็กแล้ว ยิงฟรี คุณรออะไรแล้วลงไปงัดกระบาลซี เอ พี ห้าเปลี่ยนกระสุนเยอะ
หลายตัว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 
โอ้
หนึ่ง
ล้มหนึ่งใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยมีอีกว่ามีอีก บี เค ด้วย
มีเอเคมีเอเค
รอเสื้ออยู่ เอ็กซ์ แอล ก็ได้เหลือแต่ สอง เอ็กซ์ แอล แล้วครับโกบัสเหลือแต่ สอง เอ็กซ์ แอล แล้วครับ เอ็กซ์ แอล ส่งให้หมดเลยฮะ สอง เอ็กซ์ แอล กับ สี่ เอ็กซ์ แอล เหลือครับผมเอาไหม ถ้าไม่เอารอก่อนนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเก่าๆไป
ตายหมดตายหมดเจตายหมด
สวย เฮ้ยพึ่งพาได้จริงๆ ชื่ออะไรชื่ออะไรอะ เรนดาก้าใช่ไหม
อะไรไม่รู้ไม่ใช่
ไม่คุณชื่ออะไรเรนดาก้าใช่ไหม
อ่าโรนินครับผม
เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เปล่า
โรนินฮอตฮอตเดอะชิคเก้น นั่นแหละชื่อคุณ
โดนแบนไปแล้วไม่ใช่เหรอโดนินอ่ะ
รอรอ
มีรูปอ่ะ
เจมเจมรอการ์ดฟ้าจาก
เอาเว้ยเอาเอายัง
ใครมีการ์ดเทรดมาคุมออยได้แล้วอู้หูบรรยากาศดีมากขอถ่ายรูปกัน โอ้โหคุณสราวุธโม support เดือนแรกน้ำตาจะไหลขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับสำหรับ support เดือนแรก วันนี้จะเหมือนเมื่อวานไหมอู้เมื่อวานใส่ยับเลยเมื่อวานวันสุดท้ายไงปล่อยผีฮะ คือมีเท่าไหร่ใส่หมดเลยนะฮะโอ้ใส่จนจน <laughs> ปล้นจนจนเนี่ยครับ ขอบคุณขอบคุณ support ด้วยครับพี่สำหรับเดือนแรกนะเป็นคนที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวน้องดูให้นี่ครับ คนที่ร้อยแปดสิบหกโอ้โห พี่เป็น support คนที่ร้อยแปดสิบหกฮะ ร้อยแปดสิบหกครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะครับภาพแดงๆมากเหรอ ภาพแดงๆจะไว้ใจได้การกับหน้าสวยๆจะไว้ใจไม่ใช่
ปอนปอนลองเทรดมาดิ
ขอบคุณพิงลี่ต่อ sub เดือนที่สองด้วยครับพิงลี่สวัสดีฮะเห็นว่าสวัสดีรอบหนึ่งอยู่ ในห้องนี้เปิดแล้วมันเก็บไปหมดแล้วปะ
เก็บไปหมดแล้วเก็บไปหมดแล้ว
นี่ไงของอยู่อยู่ข้างในต้องมีกล้องวงจรปิดก็มี ทอมแสนก็มี
อ่ะพี่โรนิน
แล้วในศพมันมีอะไรบ้างอ่ะ มันต้องมีของฟาร์มอยู่อย่างนั้นน่ะ
รับรับรับพี่โรนิน
ตอนนี้ได้อะไรก็เก็บเก็บไปก่อนเนี่ย ไหนเอาการ์ดไปรูดสิ เฮ้ยหมวกกันน็อกเฮ้ยเก็บไว้ให้บีวันใส่
รูดแล้วอ่ะ
อะไรเออเออเก็บ
แล้วของมันหายไปไหนหมดอ่ะแสดงว่ามันกลับบ้านไปเที่ยวหนึ่ง เพราะตัวการ์ดแดงไม่อยู่เจมส์ ตัวใช้การ์ดแดงไม่อยู่
อ่า สวยสวยสวยพี่สวย นี่ไงห้องการ์ดเขียวยังรูดได้อยู่นะถ้าคุณมีการ์ดเขียวมาบ้านมีการ์ดเขียวปะ
การ์ดเขียวมัน
การ์ดเขียวไม่มี
มันไม่ได้ของอะไรมาก
เฮ้ยแต่มันก็ยังได้เนี่ยเธอ มันของฟรีคุณไม่เอาเหรอ
ดูหมิ่นไง ดูหมิ่นรัฐบาล
ตรงนี้มันเอาไว้ทำไรครับมันเอาไว้ฟาร์มเขาเอาไว้ฟาร์มมันเป็นที่ขุดน้ำมันเอาไว้ฟาร์มครับผม เข้ามาฟาร์มเข้ามาแล้วก็ยิงบอทมากดห้องเปิดขอเอาการ์ดเปิดห้องครับผมนะเปิดห้องเหมือนกับอารมณ์เวลาไปรีสอร์ทเปิดห้องอย่างเงี้ยนะครับบอกเขาว่ามาเปิดห้องครับพี่
ไปโอ๊ก
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปสไลด์ม่านออกให้แล้วขับรถเข้าไปจอดแล้วเขาก็ปิดให้เนี่ย
เฮ้ยเขาจะถามมาชั่วคราวหรือค้างคืนคะ
ก็บอกว่า หมายถึงเออหมายถึงคุณเลยครับพนักงานพนักงานบอกบ้าหันตูดมาหลันหน้าไปกับทุยอะไรของคุณเนี่ยฮะคุณจะไม่ไหวนะผมจะบอกให้
คุณเล่นเองจบเองเลยฮะ
คุณนี่ล่อพนักงานเลยเหรอเนี่ยยิง
ไปคุณซกเล็ก
ไอ้อะไรของคุณผมนึงผมวิ่งหา
ที่รัก
เฮ้ยบิวตี้อยากเสียตูดเหรอเนี่ยฮะกดดาวแบบนี้นี่อยากเจ็บตูดเลยเนี่ยไม่อยากเจ็บยิ้มอย่าจิ้มให้พี่ ใช่แหละถูกต้องแหละ กลับไปเหรอ
กดอะไรวะน่ะ ไอวีวัน
ขอบคุณนะสิบดาวจากบิวตี้ด้วยฮะเอ้ย ผมได้สโมกจากศพบอทโอ้โหแจ่มแจ๋วมาก
Why you for that route อะไร
ไปขึ้นมามาเดี๋ยวจะพาไป ผมคือคนขี่ฮอเก่งประจำปี
อะไรอะทำไม
เอาจริงแล้วต้องขึ้นเรือเรือมันได้ของดีเยอะ
ซ้อมอ่ะ
ถ้าเรือมาแล้วเอาฮอบุกเรือเลยอะ
โอ้เรือ เรืออย่าพูดเลยอ่า
ทำไมถึงอยากขึ้นเลย
คนเยอะชิบหาย
ก็ได้ไงก็คนอื่นขึ้นได้แล้วขึ้นได้สิ